สองสูตรน้ำจิ้มอร่อยทั่วไทยสวัสดีครับพบกับพี่บ่าวครั้งวันนี้พี่บ่าวจะมาบอกสองสูตรน้ำจิ้มไม่ว่าไปที่ไหนมีสองสูตรนี้รับรองว่ากินได้อร่อยมาดูสูตรแรกกันเลยน้ำจิ้มซีฟู้ดแรกก็เป็นต้นผักชีนะพี่บ่าวจะใส่ทั้งหมด5ต้นต่อมาก็เป็นกระเทียมจีนประมาณ20กลีบใช้พริกจินดาเขียวทั้งหมด30เม็ดพริกจินดาแดง20เม็ดน้ำตาลมะพร้าว1ช้อนนะพี่น้อง น้ำตาลทราย2ช้อนพี่บ่าวตวงด้วยช้อนแบบนี้นะทุกบ้านมีนะพี่น้องต่อมาเป็นน้ำปลา5ช้อนนี่ก็เป็นน้ำเปล่า5ช้อนเหมือนกันแล้วก็ผงปรุงซุปฟ้าไทยนะพี่บ่าวใส่ไป1ช้อนชาสิ่งที่จะใช้ต่อมาก็คือมะนาวพี่บ่าวก็ใส่ไปทั้งหมด7ช้อน1 2 6 7ช้อน น้ำปลา5ช้อน น้ำตาลทราย2ช้อน น้ำตาลมะพร้าว1ช้อนนะก็เป็นน้ำเปล่า ผงปรุงซุปฟ้าไทย1ช้อนชาพริกจินดา กระเทียม ผักชีนะหมด5ต้น นี่ก็ปิดฝาได้เลย นี่ก็ทำการปั่นได้เลย กลิ่นฉุนมากพี่น้องต้องระวังเวลาเปิดนะความละเอียดพี่น้องสามารถเลือกได้ตามชอบ นี่ดูพี่น้องดูทีนี้ก็ชิมว่าได้รสชาติที่เราต้องการไหม สำหรับพี่บ่าวนะว่าโอเคแล้วนะเพราะว่าเปรี้ยวนำแล้วก็เผ็ดตามมาเลยนะแต่ละคนชอบรสชาติไม่เหมือนกันนะพี่น้องก็สามารถที่จะปรุงเพิ่มได้ตามชอบเลยปึ๊บเรียบร้อยพี่น้องก็เทลงไป สำหรับสีสันนะพี่น้องอยากได้เขียวสดหมดเลยก็ใส่พริกจินดาสีเขียวพี่บ่าวอยากให้มีสีแดงออกชุ่มๆปนมาหน่อยนะเสร็จแล้วก็ประดับสักเล็กน้อยนะให้สีน่ากินนะ กระเทียม เพิ่มเติมด้วยมะนาวนะพี่น้อง สีสันก็น่ากินขึ้นมาเลยก็ประดับด้วยผักชีสักนิดหน่อยนะพี่น้องเข้าไปมีความเขียวๆขึ้นมา เสร็จเรียบร้อยสำหรับน้ำจิ้มซีฟู้ดไม่ว่าจะเป็นเมนูนึ่งเมนูต้มสามารถที่จะเอามากินได้เลย ต่อมามาดูสูตรน้ำจิ้มแจ่วนะก็มีมะนาวทั้งหมด6ช้อนน้ำปลา5ช้อน น้ำเปล่า2ช้อนทั้งหมดใช้ช้อนแบบนี้นะพี่น้องต่อมาเป็นน้ำตาลทราย3ช้อนไม่ต้องพูดนะพี่น้องพอดีพอดีพริกป่น2ช้อนพอดีพอดีข้าวคั่ว2ช้อนผักก็จะมีหอมแดงต้นหอมแล้วก็ใบผักชีฝรั่งก็เอามะนาวใส่ลงไป6ช้อน น้ำปลา5ช้อน น้ำเปล่า2ช้อน น้ำจิ้มทั้งสองแบบใช้น้ำเปล่าต้มสุกนะพี่น้องต่อมาก็เป็นน้ำตาลทราย3ช้อนพอดีพอดี ทีนี้ก็คนส่วนผสมหน่อย แล้วก็ใส่พริกป่นลงไป2ช้อนพอดีข้าวคั่ว2ช้อนพอดี ข้าวคั่วพี่น้องก็ใส่ได้ตามชอบ บางคนก็ใส่เยอะกว่านี้เพราะว่ามันมีความหอมนะ ทีนี้ก็ต้องชิม เปรี้ยวนำมาพี่น้อง หอมข้าวคั่วมากยิ่งคั่วใหม่ๆนะ พอมาก็ใส่หอมแดง ผักชีฝรั่ง ถ้าพี่น้องทำน้อยๆนะอาจจะไม่ต้องใส่น้ำเปล่าก็ได้นะต้นหอม ความข้นก็จะพอดีนะพี่น้อง พี่บ่าวอยากจะได้ชิ้นมะนาวใส่ลงไปสักชิ้นจะได้ดูมีความน่ากินขึ้นนะพี่น้องนี่คลุกเข้าไปหน้าตาดีขึ้นมาทันทีก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้องสำหรับน้ำจิ้มแจ่วที่ใช้มะนาวพี่น้องสามารถใช้น้ำมะขามได้นะแล้วก็ส่วนผสมสำหรับการปรุงนะพี่บ่าวก็บอกเป็นพื้นฐานว่าประมาณนี้แต่พี่น้องสามารถปรุงให้ได้รสชาติที่ชอบได้ใครจะใส่ผงปรุงอร่อยก็ตามที่ชอบนะพี่น้องนะก็เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยสองสูตรน้ำจิ้มนะพี่น้องแล้วพบกับเมนูอื่นๆของพี่บ่าวได้อีกวันนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง